บทที่สิบห้า สิริทิติมะเตโชชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะพันสัพพันตรายนิวารณะสมัตทัสสะภควะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมา หาปุริสรักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตระสตะมังครานุภาเวนะฉัพพันนรังสี ญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปาระมิตานุภาเวนะปัสสะอุป ปาระมิตามิตานุภาเวนะปัสสะ ปรมัตถปานุระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธิ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุ ราศีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะละนวโล กุตตรธรรมานุภาเวนะ อัตถังคิกามัคคานานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะ ชลวิญญา นุภาเวนะจตุสัจจา จตุ สัจจญานุภาเวนะทัสสะพละวานานุภาเวนะสัพพยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะสุโสกุปัต ทวะทุกขโมโทโทหะ นุสุปยาสะ นัสสุปยาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิ วินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคา ยุตาตุยหังโหตุส ตวัสสะ ชีเวนัสสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัตภัตตาวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขากาเทวตาสมาสทาตุมเหอารักขันตุภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต นักขันตยขันนักขันตยขภูตานังปาปะคะ หานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัทเว นักขัตยขภูตานังปาปะคะ หานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยขภูตานังปาปะคะ หานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก อาตีตัง นานะวาคะเมยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัจจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนาจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามุนะ ตังวิธามะ นุภรูหะเย บุคคลใดเห็นแจ้งเห็นธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนธรรมใดธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวิอัจ เชวะกิจจมาตัปปัง โกชัจยามรณังสุเว พึงทำความเพียรในวัน นี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคตันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหาริตามาปิง อโหรัตตะมะตันติทัง ตังเว ภัทเถกรัตติโตโตติ สันโต อัจจิคเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด ชราธัมโมหิ ชรังอนะติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้ พยาธัมโมหิ พยาธิง อนะติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนะติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นเป็นความตายไปไม่ได้ สเพหิเมปิเยหิ มนาเหเปหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เรา จะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะได้ต้องพลัดพรากจากของที่เรารักของที่เราเจริญใจไปทั้งสิ้น กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้มีผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณัง วาปาปกังวา ตัสสะ ทายาโท ภวิสสามิ เราจะกรรมเราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะได้เป็นทายาท คือว่าจะได้จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวก ขีตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ